เจี๊ยบก็ต้องขอขอบพระคุณกัลยาณมิตรมากๆเลยนะคะ ที่ได้นำเหรียญของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทวดมามอบให้ค่ะ ซึ่งพี่เขาบอกว่าได้ไปที่จังหวัดปัตตานีนะคะ โดยไปที่วัดช้างให้ค่ะ ก็ขอพระคาถาปลุกเสกสมเด็จหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ค่ะ อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานี นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา เจี๊ยบก็ต้องขออนุโมทนาบุญในบุญกุศลมากๆนะคะ และก็ขออาราธนาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทวดนะคะ ให้ปกปักรักษาคุ้มครองกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่คิดดีทำดีพูดดี หมั่นตั้งใจรักษาศีลห้าครบนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ราบรื่น พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ให้ชีวิตมีแต่แสงสว่าง พระรัตนตรัยคุ้มครอง ให้เฮงๆ รวยๆ กันทุกๆคนเลยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ